สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับปัดฝุ่นเรื่องเล่า และนี่คือเรื่องราวสุดแปลกที่คุณอาจไม่เคยได้ยินมาก่อน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ ฝากกด Subscribe และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนจะชมคลิปนะคะ
หนังสือพิมพ์ Rally Time พาดหัวข่าวผู้รอดชีวิตจากเครื่องบินชนกระแทกกับเทือกเขา Andes ของสายการบินอุรุกวัยเที่ยวบิน 571 ในจำนวนผู้โดยสารทั้งหมด 45 คนตายไป 29 ที่เหลือ 16 คน รอดชีวิตได้ด้วยการกินเนื้อพวกเดียวกัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมคนถึงกินคน สวัสดีค่ะช่องปัดฝุ่นเรื่องเล่าคลิปนี้เราจะพาคุณย้อนอดีตไปที่เทือกเขา Andes ของวันที่ 13 ตุลาคม ปีค.ศ. 1972 ขณะที่ทีมรักบี้และครอบครัวเดินทางไปแข่งที่ประเทศชิลีโดยสายการบินอุรุกวัยเที่ยวบิน 571 ทุกคนกำลังคุยกันสนุกสนานออกรสออกชาติ ถึงผลของการแพ้หรือว่าจะชนะที่จะเกิดขึ้นเมื่อไปถึง ไม่ทันได้ฟังเสียงประกาศเตือนของนักบินที่แทรกขึ้นมาขณะที่บินอยู่บริเวณเทือกเขา Andes ซึ่งอยู่ระหว่างประเทศชิลีและอาร์เจนตินา มีเพียงโรเบโต คาเนซ่า นักศึกษาแพทย์ปี 2 ที่เห็นว่าเครื่องบินนั้นบินเข้าไปใกล้กับเทือกเขามาก ถึงกับตกใจสะกิดบอกเฟอร์นันโด แพราโดเพื่อนที่นั่งอยู่ข้างๆว่า เฮ้ย เครื่องบินกำลังจะชนกับภูเขาแล้ว และสิ่งที่เขากลัวก็เกิดขึ้นจริงๆ การตัดสินใจที่ผิดพลาดของนักบินทำให้พุ่งชน ลำตัวเครื่องกระแทกไหลไปตามไหล่เขา เพดานเปิดฉีกออก ปีกและหางขาดค่ะ นักบินลูกเรือและผู้โดยสารเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ 29 คน เมื่อเครื่องบินหยุดนิ่งบรรยากาศนั้นอบอวลด้วยกลิ่นของน้ำมันเชื้อเพลิง และเสียงร้องครวญคราง คาเนซ่าหันไปเห็นชายคนหนึ่งมีมันจุกไหลออกมา การที่เครื่องบินตกครั้งนั้นมีคนตายแล้วก็บาดเจ็บสาหัส กระดูกแขนขาหัก โชคดีว่าตัวเขาไม่เป็นอะไรมาก จึงมีโอกาสได้ใช้ความรู้ทางการแพทย์ช่วยเหลือปฐมพยาบาลคนเจ็บในเวลานั้น แล้วก็เป็นทั้งสัปเหร่อฝังร่างคนตายไปด้วย คนอื่นๆที่อาการไม่รุนแรงก็ช่วยกันขนลากกระเป๋าเดินทางมาจัดเรียงต่อกันเป็นรูปไม้กางเขน และช่วยกันขุดเซาะพื้นที่ปกคลุมด้วยหิมะทำเป็นรูปตัวอักษร SOS ที่มองจากข้างบนฟ้าเห็นถนัด และโชคดีค่ะ ที่ยังมีอาหารเพียงพอที่จะเป็นเสบียงหลงเหลืออยู่บ้างในซากปรักหักพังนี้ เวลาผ่านไป2 วันทุกคนได้ยินเสียงทั้งเครื่องบินเจ็ตและเครื่องบินเล็กที่บินอยู่บริเวณเทือกเขา พวกที่ติดอยู่มีความหวังว่าจะได้ออกไป แต่วันแล้ววันเล่าที่นี่ยังคงเงียบกริบ อากาศก็หนาวเหน็บไม่มีเงาความช่วยเหลือใดๆคลืบคลานเข้ามาเลย อุบัติเหตุครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตทันที 12 คน อีก 5 คนก็มีอาการสาหัสมาหลายชั่วโมง ก็เริ่มมีอาการทรุดลงเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปเพียง1 สัปดาห์ พวกเขาก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ตายไป เพื่อเอาชีวิตให้รอดในครั้งนั้นทุกคนพยายามคิดหาวิธีทำน้ำดื่มค่ะ โดยใช้ชิ้นส่วนของที่นั่งที่เป็นอลูมิเนียมมารองหิมะให้ละลาย พากันหาท่อนไม้แห้งที่พอจะมาก่อฟืนคลายความหนาวเย็น แต่ว่าเวลาที่จะเดินในหิมะไม่ใช่เรื่องง่าย จึงคิดหาวิธีดัดแปลงใช้เบาะรองนั่งมาทำเป็นสโนว์ชูค่ะ แล้วก็ช่วยกันลากกระเป๋าเดินทางมาพาดกับลำตัวเครื่องบิน กันหิมะ อุณหภูมิที่ติดลบ ในขณะนั้นถึงกับว่า ฉี่ปัสสาวะออกมากลายเป็นแท่งน้ำแข็งในทันทีค่ะ จึงหาที่ใส่รองรับ คุณผู้ฟังมีใครทราบไหมคะว่าเขาใช้อะไรกัน เราขอคนละหนึ่งความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ข้างล่างแชร์กันมานะคะ ส่วนคำตอบเราขออุบไว้ก่อนค่ะ บางทีอาจจะมีผู้ฟังบางท่านตอบถูกก่อนครบจำนวนก็ได้นะคะ ความหนาวของที่นี่ในเวลานั้นมันสุดขั้วจริงๆค่ะ เนื่องจากอากาศติดลบถึง 22 องศา ฉนวนกันความร้อนภายในห้องครัวเครื่องบินก็นำมาใช้แทนถุงนอน บนพื้นที่ที่มีความสูงถึง 16,400 ฟุตนั้นไม่มีพืชผักสีเขียว หรือสัตว์ใดๆทั้งสิ้นพวกมีชีวิตนั้นกำลังเผชิญกับความหนาวเย็นและความอดอยาก 17 วันผ่านไปค่ะ อาหารเริ่มไม่มีหลงเหลือแล้ว หนำซ้ำยังเกิดพายุหิมะถล่มซ้ำเติม ทำให้มีคนตายเพิ่มขึ้นมาอีก 8 คน ส่วนศพที่ถูกฝังก่อนหน้านั้นก็ได้ถูกพายุหิมะ กวาดลากไหลไปกับสายธารของหิมะนั่นเอง ร่างของผู้เสียชีวิต 8 คนถูกนำไปฝัง และ 3 ศพในจำนวนนั้นเป็นผู้หญิง 2 คนกับเด็กชายวัย 5 ขวบ ซึ่งเป็นแม่ของพาราโดพี่สาวของเขาและหลานชาย คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะ ว่า 3 ศพนี้ช่วยต่อชีวิตพวกที่ยังไม่ตาย ได้ระยะหนึ่งก่อนที่จะมีคนมาช่วยเหลือออกไปจากเทือกเขา Andes คาเนซ่ารู้ดีถึงสารโปรตีนและไขมันที่มีอยู่ในเนื้อมนุษย์เช่นเดียวกับเนื้อสัตว์ เขาบอกว่าวินาทีนั้นเขาปฏิเสธทุกเหตุผล ยกเว้นเพียงเรื่องเดียวนั่นคือความหิวโหยที่ทำให้เขาตัดสินใจ โคเช่เพื่อนร่วมชะตากรรมปฏิเสธไม่ยอมรับการกินเนื้อคน และต้องมากินคนที่เพิ่งตายไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ทั้งที่ผ่านชะตากรรมด้วยกันมาตลอด จึงมีการเกิดการโต้เถียงทะเลาะกันรุนแรงขึ้นเมื่อคาเนซ่าเสนอเนื้อมนุษย์เป็นหนทางรอดชีวิตในครั้งนั้นค่ะ ในที่สุดธรรมชาติของร่างกายก็เป็นผู้ตัดสินให้ ทุกคนจำเป็นต้องกินเพื่อการอยู่รอดและไม่อาจเลือกกินได้ คาเนซ่าใช้กระจกกรีดลงไปที่ศพ เขาก็แล่เนื้อออกเป็นชิ้นๆ แจกจ่ายทุกคนในที่นั้น วันที่ 22 ธันวาคม ปีค.ศ. 1972 เฮลิคอปเตอร์ได้ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตครั้งนั้นโดยส่ง 6 คนแรกกลับไปที่ประเทศเกิดของตัวก่อน ส่วนพวกที่เหลือก็ทยอยค่อยๆส่งกลับ เนื่องจากสภาพอากาศที่เลวร้ายในเวลานั้น ต้องรอให้มันดีขึ้นค่ะ ถึงได้ทำการบินได้ หนังสือพิมพ์ทุกฉบับเสนอข่าวเรื่องการรอดชีวิตจากการกินเนื้อมนุษย์ ผู้คนนั้นพากันวิพากษ์วิจารณ์เป็นสองกระแส อีกกระแสหนึ่งมีความรู้สึกเข้าใจเห็นอกเห็นใจ ส่วนอีกกระแสหนึ่งนั้นมีความเห็นตรงกันข้าม กล่าวโทษว่าเป็นพฤติกรรมของลัทธิคานิบาลิซึม ซึ่งหมายถึงมนุษย์กินคน พวกเขารู้สึกรังเกียจและรู้สึกขยะแขยง รับกับการกระทำในครั้งนั้นไม่ได้ คาเนซ่าและคนอื่นๆได้แถลงการว่าหากครั้งนั้นเลือกได้เขาเองต้องการที่จะให้กลับกัน อยากเป็นฝ่ายที่ถูกกินมากกว่า และมีโอกาสได้ต่อชีวิตให้คนอื่น พวกเขาเองรู้สึกสะเทือนใจ แล้วก็เสียใจไม่น้อยกว่าคนในครอบครัวของผู้เสียชีวิตเลย คาเนซ่าได้นำจดหมายของผู้ตายที่เขียนทิ้งไว้ก่อนที่จะสิ้นใจมอบให้กับคนในครอบครัวของผู้ตายค่ะ และแสดงความเสียใจกับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักของพวกเขา ทางด้านฝ่ายวิชาการก็ได้ลงความเห็นในครั้งนั้นว่า เรื่องนี้มันเป็นการกระทำเพื่อการมีชีวิตให้รอด แม้ว่าจะขัดต่อความรู้สึกทางด้านจิตวิญญาณของมนุษย์ แต่พวกเขาก็ไม่ถือว่าเป็นคานิบาลิซึมหรือมนุษย์กินคน และสิ่งที่พวกเขากินเข้าไป เป็นซากศพไม่ได้เป็นการฆ่าเพื่อนำเอาเนื้อมากิน ในที่สุดค่ะ การให้อภัยและความเข้าใจได้ยุติข้อขัดแย้ง รวมถึงความขมขื่นไม่เพิ่มรอยต่อให้เกิดแผลใหม่ในจิตใจของทุกคนในเหตุการณ์ที่เทือกเขา Andes ครั้งนั้น ถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ